รีวิว Clubhouse นะครับผมแอปพลิเคชันโซเชียลมาแรงมากๆในชั่วข้ามคืนเลยนะครับผมคืออะไรแล้วก็เล่นยังไงนะครับรวมไปถึงขอ invite ยังไงเดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับใน Facebook ของ ตี๋โอนะครับถือว่ามีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับผมโผล่มาเต็มฟีดไปหมดเลยนะครับผมมีเพื่อนๆมาแคปหน้าจอแล้วก็เอาลงใน Facebook ตัวเองว่าตอนนี้อยู่ในโลกของ Clubhouse แล้วนะครับผมเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งหลายคนก็คงสงสัยนะครับซึ่งตี๋โอก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนนั้นคืออะไรและอะไรคือ Clubhouse นะครับผมวันนี้เนี่ยตี๋โอจะมารีวิวแอปพลิเคชัน Clubhouse นะครับผมดูว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วก็แอปพลิเคชันนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างทำไมถึงมีคนสนใจแล้วก็มีคนดาวน์โหลดมาเยอะมากๆนะครับผมป่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมนะครับผมมีเทคนิคมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากทุกวันกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มาเจอตี๋โอบ่อยๆแบบนี้นะครับป่ะถ้ากดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับก่อนไปดูกันนะครับผมตี๋โอขออนุญาตเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงกันละกันนะครับแอปพลิเคชัน Clubhouse เนี่ยจริงๆแล้วก็มีมาหลายเดือนแล้วนะครับผมแต่ว่าที่ดังขึ้นมากๆเลยก็เพราะว่ามีชายท่านหนึ่งนะครับผมเป็นชายที่เขย่าวงการ ไอ ที มาค่อนข้างเยอะแล้วนั่นคืออีลอน มัสก์นะครับผมอีลอน มัสก์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้คุยกับเพื่อนๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน Clubhouse นะครับผมเวลาพูดคุยกันเนี่ยจะใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับผมทำให้โอ้โหคนสนใจโลกสนใจมากว่าแอปพลิเคชันนี้คืออะไรนะครับผมซึ่งมูลค่าตลาดล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ย Clubhouse เนี่ยมีผู้ใช้งานเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับหลักล้านคนแล้วนะครับผมและมูลค่าของตัว Clubhouse เนี่ยก็ทะลุไปถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มาแรงทั้งในแง่ของผู้คนที่เข้าไปเล่นนะครับผมและในเรื่องของมูลค่าของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมมามาดูหน้าตาของแอปพลิเคชันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมแอปพลิเคชันนี้นะครับจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมเห็นเป็นรูปเหมือนเป็นรูปคนนะครับผมเขียนคำว่า Clubhouse นะครับผมมีหลาย Clubhouse มากนะครับแต่ว่าอันที่ถูกต้องนะครับคืออันนี้นะฮะอย่าโหลดผิดนะครับผมพอแตะเข้าไปนะครับผมก็จะมีจุดให้เรามาสมัครใช้งานนะครับมาสมัครใช้งานให้ใช้ชื่ออะไรนะครับผมเราจะใช้ user อะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งนะครับผมจะต้องรอคน invite เข้าไปนะครับไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับจะต้องให้คนมา invite เราเราถึงจะสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผมในแอปพลิเคชันนะครับผมหน้าตาเนี่ยพื้นฐานนะครับเข้ามาก็จะเจอกับห้องต่างๆนะครับผมซึ่งนะครับผมห้องต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับจะเป็นการที่รวมกลุ่มคนต่างๆนะครับ เข้ามาในห้องนี้เสร็จปุ๊บเขาคุยในเรื่องหัวข้ออันไหนนะครับผมอย่างอาจจะเป็น investor ต่างๆเนี่ยถ้าเราสนใจหัวข้อนั้นเราก็แตะเข้าไปนะครับผมพอเราแตะเข้าไปนะครับผมในห้องนั้นนะครับจะมีผู้คนนะครับที่เป็น speaker อยู่นะครับผมคนที่เป็น speaker นะครับจะสามารถพูดคุยออกมาได้นะครับผมนอกจากนั้นนะครับที่ด้านล่างนะครับผมก็จะมีคนที่อยู่ร่วมห้องนะครับคนที่อยู่ร่วมห้องเนี่ยไม่สามารถพูดได้แต่คนที่อยู่ร่วมห้องนะครับสามารถกดปุ่มยกมือนะครับผมเพื่อทำการขอเข้าไปร่วมพูดเป็น speaker ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ย feeling ของในห้องเนี่ยมันก็จะเป็นการแชร์ข้อมูลต่างๆกันคล้ายๆกับกลุ่ม ไลน์ครับแต่ว่ากลุ่ม ไลน์เนี่ยมันจะเป็นแบบของอาการพิมพ์นะครับผมแต่ว่าในกลุ่มในห้องของ Clubhouse เนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยนะครับโดยใช้เสียงนะครับผมไม่ใช้ข้อความอะไรพิมพ์ข้อความอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการใช้เสียงเพื่อพูดคุยกันต่างๆนะครับหารือกันในเรื่องต่างๆแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหัวข้อหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยให้เราเข้าไปร่วมฟังหรือร่วมเข้าไปเป็น speaker นะครับผมนอกจากนี้นะครับผมเราสามารถสร้างห้องเองได้นะครับด้วยการแตะปุ่มคำว่า start room นะครับผมเราสามารถสร้างห้องแบบ open นะครับหรือสร้างห้องจากที่เราไปติดตามเพื่อนๆอยู่หรือว่าเพื่อนๆที่มาติดตามเราอยู่นะครับหรือว่าจะสร้างกลุ่มปิดนะครับผมโดยการที่เราสามารถ add topic ไปได้นะครับผมเราสามารถใส่ topic ไปได้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยว่าเราจะคุยกันในเรื่องของอะไรนะครับถ้าเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดคำว่า set topic ไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกเพื่อนที่จะเข้าไปในห้องนี้ได้นะครับเพื่อพูดคุยต่างๆนะครับหลักๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเวลาเราไปตามใครเนี่ยนะครับซึ่งคนนั้นเคยพูดเรื่องนี้เคยพูดเรื่องอ่านั้นอยู่เนี่ยเราจะเห็นเขาครับว่า เขาไปพูดในห้องไหนอยู่นะครับเราลองปัดมาทางซ้ายเนี่ยเราจะเห็นเลยครับเพื่อนๆของเรานะครับผมคนที่เราตามอยู่เนี่ยเขาอยู่ในห้องไหนบ้างอันไหนที่เป็นหัวข้อน่าสนใจเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปจอยในห้องนั้นได้นะครับโดยการแตะเข้าไปนะครับผมแตะปุ๊บแล้วก็ join the room they speaking in นะครับผมหรือ join the room คนนั้นที่อยู่นะครับผมอย่างเช่นอ่า ปุ๊บนะครับ join the room they speaking in อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถเข้าไปฟังเพื่อนๆของเราพูดได้นะครับบรรยากาศในห้องนี้นะครับผมก็จะได้บรรยากาศในการฟังข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆนะครับซึ่งเท่าที่ตี๋โอเล่นมานะครับก็ให้ความรู้ได้เยอะดีนะครับผมมีคนมาแชร์ความรู้เรื่องราวต่างๆกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเหมือนเป็นแบบกลุ่มเสวนากันนะครับส่วนในเรื่องของการ invite นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าเอ้ยทำไมถึงต้องรอ invite ทำไมถึงเข้าไปเล่นเลยไม่ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยในความคิดของตี๋โอนะคือเขาอยากจำกัดวงไม่ให้คนที่เข้าไปเนี่ยมีจำนวนเยอะนะครับผมรวมไปถึงว่าไอตัวเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยอาจจะรองรับไม่พอแล้วก็เขาอยากจะอยากให้สังคมใน Clubhouse เนี่ยเป็นสังคมอย่างที่ยังไม่กว้างมากนะครับผมเราสามารถแตะตรง notification นะครับผมตรงกระดิ่งนะครับที่ขวาบนเนี่ยเห็นได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกตามใครนะครับมีเพื่อนๆเราเข้ามาเล่นหรือเปล่านะครับหรือว่าเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยเขาสมัครเข้ามาใน Clubhouse นะครับและอาจจะเป็นเพื่อนเราอยู่เนี่ยเราสามารถเชิญเขานะครับเข้ามาใน Clubhouse ได้นะครับด้วยการ let them in นะครับผมหรือว่าถ้าใครนะครับผมอยากจะเชิญเพื่อนนะครับผมเข้ามาเล่นใน Clubhouse เนี่ยเราสามารถเลือกได้หนึ่งคนนะครับแต่ละ Account จะมีโควต้าอยู่หนึ่งโควต้านะครับผมนั่นก็คือไปตรงเรื่องซองจดหมายนี่นะครับผมแล้วเราจะมีหนึ่งอันนะครับมีหนึ่งโควต้าซึ่งในหนึ่งโควต้านั้นน่ะเขาจะหาจากในเรื่องของอ่ารายชื่อผู้ติดต่อในเครื่องของเรานะครับเราแตะไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันได้แค่ครั้งเดียวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอให้ระบบมันแจ้งเตือนมาว่าเฮ้ยคนนี้กำลังรออยู่เนี่ยเราสามารถกดอนุมัติให้เขาเข้ามาได้หรือไม่กดอนุมัติหรือเฉยๆไปอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งการเข้ามาเนี่ยมันก็จะยากแบบนี้นะครับมันทำให้คนที่ได้เข้าไปใน Clubhouse เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองนี่แบบอื้อหือ exclusive นะเข้าไปอยู่ในโลกของ Clubhouse แล้วมันรู้สึกว่าเออเท่นิดนึงอะไรประมาณนี้แชร์ไปใน Facebook คนก็แบบให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่านะครับผมตี๋โอมีเทคนิคมาแชร์แล้วกันนะครับผมซึ่งเป็นเทคนิคที่จะทำให้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ใน Clubhouse มากขึ้นนะครับผมนั่นก็คือนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มนะครับผมที่ชื่อว่า Clubhouse Thailand Community นะครับผมเพื่อนๆสามารถกดเพื่อเข้าไปในกลุ่มนี้ทาง Facebook นะครับผมและนะครับดูที่ปักหมุดนะครับสังคมในที่นี้ในกลุ่มนี้นะครับผมคือการที่จะมาแชร์ invite กันแบ่ง invite กันนะครับใครที่ได้ invite ไปเสร็จปุ๊บก็จะมาส่งต่อให้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับยังไงเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับและอยากเล่น Clubhouse เนี่ยสามารถเข้ามาในตัว Clubhouse ได้ได้รับ Invite นะครับผมหลังจากนั้นถ้าได้รับ Invite แล้วก็อย่าลืมส่งต่อให้ท่านอื่นๆด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อยากจะแชร์ให้ฟังทำให้หลายคนสามารถเข้ามาเล่น Clubhouse ได้นะครับผมยังไงนะครับผมตี๋โอก็มีการเปิด session ใน Clubhouse ด้วยเช่นกันยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันใน Clubhouse ด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ตี๋โอมาเล่าคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Social Network อันล่าสุดนะครับผมที่ตอนนี้ฮิตมากมีแต่คนแชร์เต็ม Facebook ไปหมดเลยนะครับก็มาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงถ้าใครอยากได้รายละเอียดนะครับผมลองคอมเมนต์ด้านล่างว่าสงสัยตรงไหนนะครับผมในส่วนของลิงก์ของ Facebook Group Clubhouse Thailand Community เนี่ยเดี๋ยวตี๋โอจะเอาลิงก์ระวางไว้ที่คำอธิบายให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเอาเรื่องอัปเดตเทคโนโลยีแบบนี้นะครับมาฝากเพื่อนๆบ่อยๆแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามอาตี๋รีวิวนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ทันโลกเทคโนโลยีแบบนี้นะครับผมโดยเฉพาะนะครับผมแอปพลิเคชัน Clubhouse ซึ่งมีใน iOS เท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ